สวัสดีครับเพลงเพราะจังชื่ออะไรครับ เส้นที่เธอขีดไว้ครับ คืออาจจะต้อง ไปหาได้ใน YouTube นะครับเส้นที่เธอขีดไว้ สวัสดีครับทุกคนทำอะไรกันอยู่ เราไม่ได้มา live TikTok นานมากแล้ว ไหม ใช่ปะ ตั้งแต่ออกเพลงก็ยังไม่ได้ มา live TikTok เลยปะ ดูเบื้องหลังแล้วน้ำตามาสุดๆแล้วเขาปล่อยตอนที่เราอยู่ฟิตเนส เราอยู่บนลู่วิ่งแล้วเรายืนร้องไห้บนลู่วิ่ง งอยงอยอ่ะ ทุกทุก ไงบ้างครับช่วงนี้ช่วงนี้ก็ เรื่อยๆครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้จะเริ่มเดินสายโปรโมทเพลงนี้แล้วเส้นที่เธอขีดไว้ <laughs> ร้องไห้บนรถเลย วันนี้ leg day รู้ได้ไงอ่ะ เฮ้ย รู้ได้ไงว่าวันนี้ leg day จะได้ฟังสดๆแล้วใช่ ยี่สิบสามยี่สิบสี่ยี่สิบห้า อีกไม่กี่วันอีกไม่กี่วัน ก็หนูลง story ไงเล่นขาเฮ้ยดูออกเลยเหรอว่าเล่นขา คือใน story เล่นหน้าท้อง ไปดู ที่ ไปดูตอนพี่เป็นต่อ react มาด้วย react ในไหนเนี่ย ในช่อง Insight ใช่ไหมที่มีกันสิบคน可以说中文吗？可以说 a little bit. อยากฟังเพลงซัดซาฟาตอยเยอะๆเลย ขอบคุณนะครับ เราก็ร้องไปเรื่อยๆแหละ ฝากเพลงนี้ไว้ด้วยนะครับในอ้อมใจ แล้วถ่วงอะไรทำไมเราใส่คือหนีบ หนีบ ดัมเบล ไม่ไหวอะแต่ว่าวันนี้แต่ว่าวันนี้ leg day จริงๆ ขาสั่นอะ ชอบที่ไปร้องกับน้องพลูด้วย ใช่เราแอบไปซุ่มทำกับน้องพลูมา
วันนี้ครั้งที่เท่าไร
คือไม่ได้ตั้งใจนะ มันขึ้นมาเองอะ อาจจะอยู่ใน My Mix ขอบคุณครับคุณกระตุย ฟังเพลงแล้วเราร้องเพื่อนงงไปเลย ต้องบอกให้เพื่อนฟังด้วย เพื่อนจะได้ไม่งง
ให้ได้ยินเสียงของหัวใจที่ หามา ฉันว่าเราคุยกันไม่ค่อยจริงจังแบบผิวเผินเกินไป ชอบเธอ เอาให้ชัดว่าสถานะ
มีเพลงที่จะออกอีกไหมคะ ถ้า ทุกคนฟังเพลงนี้ยอดวิวเยอะๆนะครับ อาจจะมีออกมาให้ฟังอีก ถ้ายอดถ้า ถ้าไม่มีคนฟัง ก็อาจจะไม่ได้ออกแล้ว มีป๊อปเจอกันครับ วันที่เจ็ดนะครับ วิใกล้แล้ว How are you? I'm great. What about you? How are you doing today? เพลงมันเสียงดังไปปะ มานานยังครับเพิ่งมาเมื่อกี้เลย แต่ว่า คงมาไม่นานมาก เดี๋ยวก็มาแป๊บเดียว อาจจะสักสี่ทุ่ม ก็ไป เงาเงาไงคิดถึงทุกคนเลย สีผมสีอะไรครับ คือ น้ำตาล ไม่รู้น้ำตาลอะไรอะครับ คือปกติอาจจะจะย้อมน้ำตาลเข้มใช่ปะ แล้วมันก็จะออกแบบ feel ดำๆ แต่ว่ารอบเนี้ยบอกพี่ช่างว่าอยากได้น้ำตาลที่มันอ่อนกว่าปกติ เขา พี่ช่างก็เลยเรียกมันว่าน้ำตาลธรรมชาติ แต่ก็ไม่รู้ว่ามันจริงๆแล้วมันคือสีน้ำตาลอะไร คิดถึงหัวชมพูไม่ไหวแล้ว ผม คือดูสิ สภาพอะ เราต้องให้พี่เจมาต่อคอมแล้วจะ comeback ไหมเคนเทอร์หรอ เออ ก็ อาจจะนะครับ แต่ว่ายังไม่มีแผนอะคือเอามาเล่นเกมอยู่ คือเป็นคอมที่พี่เบนให้มา เพราะว่าพี่เบนเขา คืออยากได้เครื่องใหม่ ใช้ฉันทำไมเลิศมาก ถูก เอาแต่มันไม่อยู่หน้าเนี้ยมันมีแค่เวอร์ชันน้องภูอะ เราฟังเวอร์ชันน้องภูไปก่อนได้ไหม วันนี้พี่ปตอกินข้าวกี่เม็ดครับวันนี้ยังไม่ได้กินข้าวเลยสักเม็ดหนึ่ง ตอนเที่ยงกิน กินเมี่ยงหมูย่าง แล้วมันมีมันเป็นขนมจีน มีผักมีหมูย่างมีขนมจีน มี มีเต้าหู้ไข่ แล้วก็มีไข่ดาว ส่วนตอนเย็นกิน กิน สเต็กสันคอหมู เครื่องเคียงเป็น มันม่วงอบไม่ใช่มันม่วงบด ไม่อบด้วยไม่มีอะไรเลยคือบดมาอย่างเดียวเลย แล้วก็มีสลัด หิวแล้วเนี่ยอยากกินไก่ทอดอ่ะสั่งไก่ทอดมากินก่อน ขอให้นางปังๆนะครับจะมีโอกาสไปฟังร้องสดสักครั้ง ยังไม่มีโอกาสมาเจอกันนะครับ จะร้องสดให้เต็มที่ อาบน้ำยังครับเพิ่งอาบเมื่อกี้เลยครับใส่ชุดนอนแล้ว แต่ยังไม่ได้แปรงฟันเผื่อหาอะไรกินอีกอ่ะ โอ้ย อ้วนปะ ใช่ไหมเข้าใจ อันยองครับ หน้าสดแล้วสวยมากคือมันใส่ฟิลเตอร์อยู่นะครับ มันเป็นรอยเป็นสิว เป็นแค่เพียงตัวเลือกคนหนึ่งของเธอ รอเสมอต่อให้เธอนั้นไม่ต้องกา ถึงกอกอินไซต์จัดคอนให้ปลดต่อหน่อยอยากไป ตอนนี้มี fan meet อยู่นะครับ วันเกิด เป็นปาร์ตี้ละกัน birthday party นะครับ มาเจอกันได้ วันที่ สิบสาม สิบสาม กรกฎาคมนะฮะ ทุกคนสามารถไปซื้อของจากผ่านทางเมลามิสแล้วก็ลงทะเบียนมาเจอกันได้นะครับ <laughs> ใกล้แล้วเนี่ย วันนี้ยี่สิบสามแล้วอ่ะ เจได Official ตัวจริงปะเนี่ย สวัสดีครับ เหมือนจะตัวจริงนะ โห มีคนฟอลตั้งแสนเก้า สวัสดี <laughs> สวัสดีนะน้องเจ <laughs> อะไรเราไม่ค่อยเจอหน้าเจอตากันไง ก็ต้องสอบถามก่อนว่าตัวจริงหรือเปล่า ก็ใช้เวลาทำใจ จะใช้ตัวฉันทำไม ฉันไม่เข้าใจ ทำไมวันนี้พี่เจลไม่ไลฟ์อ่ะไม่ทราบเหมือนกันครับ
ถ้าเธอยังไม่ลืมเขา
ไม่คิดถึงคำว่าเรา ไม่ได้เจอนานมากเลยไว้มาลงมาหาที่กรุงเทพนะ ได้เลยครับ ลงมาหาที่กรุงเทพเหรอ อยู่ไหนอะ เรากำลังจะขึ้นไปเชียงใหม่ด้วยนะ วันที่ยี่สิบเก้า ยี่สิบเก้าปะยี่สิบเก้า มาหากันได้นะครับ ถ้าอยู่เหนือ คอนเทนต์เส้นที่ขีดไว้ โอ้ย เนียนเนียน เส้นที่ขีดไว้ใครคิด เอาไปยี่สิบบาท
กูอยากให้มึงคีปความรู้สึกนี้ไว้ กูต้องใช้ในซีน
ใครคิดอะ มีหลายคอนเทนต์มากอะ มีทีม พี อาร์ เขาทำงานหนักอยู่
จะใช้ตัว
ฉันทำไม
ฉันไม่
อยากให้เอ่อ เพลง mass มากมากฟังทุกวันขอบคุณนะครับ อยากให้เพลง mass mass เป็นกัน <laughs>
ถ้าเธอยังไม่ลืมเขา
เอาเอา ขอบคุณครับขอบคุณดอกกุหลาบด้วยนะครับ เข้าฟิตเนสทุกวันไหมครับช่วงนี้อาทิตย์นี้ไม่ได้เข้าไปสองวัน วันจันทร์กับวันอังคาร ไปเชียงใหม่อยากกินอาหารเหนืออะไรเป็นพิเศษไหม โอ้ อยากกินอะไรเป็นพิเศษไหมนะ อยากกินข้าวซอย แต่ว่าอยู่กรุงเทพเราก็กินข้าวซอยอยู่ดีอะ แต่ว่าข้าวซอยที่เชียงใหม่ก็อร่อยนะ เคยไปกินมาหนึ่งครั้ง ตอนปีที่แล้ว
กับเธอแบบไหนสายตาฉันมันฟ้องอยู่ทุกที
สุกี้ช้างเผือกอร่อยได้กินแล้วใช่ไหมที่อยู่หลัง หลัง มอชอ หนังหลังหรือหน้า เจมส์สุทำให้ติดเพลงเส้นที่ขีดไว้ ขอบคุณเจมส์สุด้วยนะครับ ฮิฮิ ฮิฮิ
ตอน
ตอนนั้นก็คงจะไม่มีวันนี้ที่ฉันนั้นยอมปล่อย ให้หัวใจมันแค่กับเธอเกินเพื่อนกัน ตั้งแต่ตอนนั้นแค่บอกสักคำว่าฉัน ต้อง collab กับเจมส์สุแล้วปะ รออยู่เหมือนกันครับถ้ามีโอกาส รับเรื่อง หมายถึงคนที่ดูอยู่ในนี้ สายลับที่ดูอยู่ในนี้รับเรื่องด้วยนะครับ
ย้อนตอนนี้คงไม่ทันแล้ว
ก็มันคิดกับเธอไปแล้ว ให้ทำยังไง เอาเธอออกไปจากหัวใจ ไม่ใช่เรื่องง่ายได้
ทั้งที่เธอ ก็รู้อยู่ แต่ก็ยัง
ทำให้ฉันยิ่งมองทั้งที่มัน
ไม่มีสิทธิ์
กินข้าวยังเดี๋ยวแบบเดี๋ยวจะไปสั่งข้าวใหม่แล้ว อยากกินไก่ทอดอ่ะ ไก่ทอดเป็นโปรตีน เทรนเนอร์บอกว่าให้กิน ไปกินชาบู ไปกินปิ้งย่าง ว้าว ขอบคุณครับ คุณเจยอน เทรนเนอร์บอกว่าให้ไปกิน กินชาบูเยอะๆ กิน กินปิ้งย่าง เพิ่มโปรตีน แต่ว่าไม่มีฤทธิ์ไก่ทอด ไก่ทอดคิดเอง ก็ไก่ทอดก็เป็นโปรตีนอะ ไก่ทอดก็เป็นโปรตีน ในใจ ไก่ทอดหาดใหญ่ไหม โห กว่ามันจะมาถึงอะ อาจจะเสียซะก่อนอะดิ ว้าว ขอบคุณครับ คุณอาลี่ มีไมค์ด้วยอะ นอนกี่โมงคะ เดี๋ยวก็ไปนอนแล้วครับ เนี่ย สิบนาที สี่ทุ่มลงละ มาให้ หายเหงา แล้วให้ทุกคนหายคิดถึง ซึ่งมีคนคิดถึงไหม ไก่เอ็มไหม ไก่เอ็มคืออะไรอ่ะ เอ้า กลับมาอีกแล้วเหรอ ว้าว ขอบคุณดอกกุหลาบด้วยครับ คุณบีแบร์ เสียงเหมือนฉันหรือเปล่า ว้าว นี่คืออะไรอ่ะ Love Rain ขอบคุณครับ นอนเร็วๆนะ ได้เลยครับ พรุ่งนี้ต้องไปตั้งแต่เช้า พรุ่งนี้มีเดินสายมีไลฟ์ด้วย ที่แรก ใครว่างก็ตื่นมาดูกันด้วยนะครับ สิบเอ็ดโมงครึ่ง ไทยรัฐ ใช่ไหม ถ้าจำผิดทุกคนก็ไปดูใน Official นะครับ มีตารางแล้ว อยู่วงอะไรอยู่เป็นศิลปินเดี่ยวครับ ร้องคนเดียว ไม่แบ่งใคร ปิ้วปิ้ว Let's talk about it ลึกเท่าไรยิ่งที
ทุกครั้งที่เธอนึกกันให้มาเจอ
ว้าวขอบคุณครับ ขอบคุณทั้ง โปเตโต้ ทั้ง Music Note ด้วยนะครับ ไฟมันอาจสลัวเกินกว่าจะเห็นแววตา เสียงเพลงมันอาจทำมากเกินกว่าคำที่พูด อุ๊ย อะไรอ่ะ